ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับหนูนุ้ย Strong Woman นะคะ ก็พา มา กินปูอลาสก้าเชียงดาวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ มาเลย ตู้แช่ปูค่ะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
ปูอลาสก้าเชียงดาวนะจ๊ะ เราไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่ประเทศไทยนะคะ เชียงดาวเราก็มีนะคะทุกคน นี่ นะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย โห น้ำลายไหลแล้วตอนนี้ คือจะบอกว่า อันนี้ก็น่าทานเนาะ หอยนางรมทรงเครื่องอันนี้นำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแช่ฟรีซเมื่อกี้เราก็สั่งเป็น อ่า นี่นี่นี่หมูกรอบชาชูนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่เลย เขาบอกว่ามาที่นี่นะคะ เด็ดๆเลยต้องเป็นถาดยักษ์พรีเมียมนะคะ อันนี้ก็ สามพันเก้าร้อย เนาะ ก็จะได้รวมไปเลย รวมไปเลยก็จะมีอลาสก้านะคะ กุ้ง ล็อบสเตอร์ กุ้งมังกรนะคะ ก็จะรวมอยู่ในเซตนี้เลยนะคะ
อ่า ซาซิมิมาแล้วนะคะ โห สดมาก คือจะบอกว่านี่เลย ต้อง ต้องลองนะคะ เยอะไปไหม อืม ว้าว ถาดยักษ์มาแล้วทุกคน คือจะทานหมดไหมเนี่ย โอ้ย อลังการงานสร้างมากเลย โอ้ ยอดเลยนะคะ
มีอะไรมั่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็จะมีอลาสก้า อ่า อลาสก้านะคะ นี่เลยกล้ามโตๆ นะคะ
จิ้มเขียว
กล้ามโตๆเลย
ฮะ
แล้วก็จะมี นี่อะไร
จิ้มไอ้เขียวเขียว
โอ้ย คือล็อบสเตอร์
เขียวเขียวมันซ่า
ล็อบสเตอร์อ่ะทุกคนเนี่ย โอ้ กล้ามใหญ่มาก ล็อบสเตอร์ โอ้
ครับ
ขาปูอลาสก้านะคะ นี่แกะเรียบร้อยแล้วเนาะ หอยนางรมนะจ๊ะ มา lobster กันก่อน โอเคค่ะ ก็เป็นอันว่าทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากันทั้งหมดเจ็ดคน คือจะบอกว่า เนี่ยทานแบบถาดใหญ่อะไม่หมดเลย คือเหลือเยอะมากนะคะทุกคน กดติดตามนะคะ Strong Woman ผู้หญิงต้องรวยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ
ร้านขโมยลาสก้าเชียงดาวค่ะ
อ่าตัวใหญ่มากเลยเราฟิตมาแบบเยอะมาก
อาหารเป็นยังไงบ้างคะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้มาที่เชียงดาวยังไม่มีโควิดนะเชียงใหม่นะคะ
ใช่ยังไม่มี
ขอบคุณที่มาอุดหนุนกันเนาะ
ค่ะ
อ่า มาเที่ยวกัน
เชิญชวนนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยมาที่เชียงดาวก็มีสามารถกินอ่ลาสก้าแบบกล้ามโตๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช อากาศก็ดีเนาะค่ะ
ใช่อากาศดีมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาอุดหนุนค่ะ